สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องมาครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง งวดที่แล้วลาวพัฒนาปีนกินเฮ้าพี่น้อง กลับหัวกินเฮ้า โดยเอกฉันท์เลยพี่น้องนะครับ ถ้าบ่กลับหัวพี่น้อง4ตัวแตกพี่น้องถ้าบ่กลับหัวนะพี่น้องนะ ลาวพัฒนาพ่อใจดี4โตแตกเลยพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนาเนาะ ของเขาเป็น745 551เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือของพ่อใจดีพี่น้อง เลขลาวพัฒนา6โตมีเลขอยู่4โตมี1มี4มี5มี7พี่น้อง อันนี้พ่อใจดีให้ไป4โต1 4 5 7อันนี้วิน4ตัวพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้อง เนี่ย ถ้ากลับมาถือข้อ74พี่น้องนะครับถือข้อ74พ่อใจดีพี่น้องนะครับ74พี่น้องถือข้อ74พี่น้อง นะครับ5 7 4 4 7 5 3ตัวกระแตก4ตัวกระแตกพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนากับพยายามหา ทุกวิถีทางเขา เพื่อสิบ่เขาทางพ่อใจดี พี่น้อง จังใดงวดนี้ก็บ่มีทางรอดพี่น้อง เฮ็ดจังใดก็สร้างไปจังใดก็ตาม บ่มีสิทธิ์รอดพี่น้องนะครับ เจ้าสิปีนไปทางหน้า หรือเจ้าสิมาทางหลัง ก็ยังต่ำแนวทางพ่อใจดีคือเก่าพี่น้องบ่มีหลุดบ่มีหนีพี่น้อง นะครับเอาไปเบิ่งไปตามไปชมน้ำกันพี่น้อง แนวทาง ของ พ่อใจดีเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันนะครับ วันพุธพี่น้อง วันพุธ วันพุธที่22พี่น้อง วันพุธที่22พยพี่น้อง2566พี่น้อง นะครับ แนวทาง เนาะพี่น้องเนาะ แนวทางพ่อใจดี กะบ่แม่นว่าเก่งกะบ่แม่นว่าเด่นพี่น้อง แต่เข้าทาง สูตรเข้าทางคำนวณพี่น้องมันก็เลยส่งคือ นะพี่น้อง มันก็เลยส่งคือกันนะ ให้พี่น้อง จับตา นะพี่น้องจับตาเบิ่ง แนวทางพ่อใจดีพี่น้องนะครับ สิเป็นจังไดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการพี่น้องวิ่งลูดพี่น้องลูด มาพี่น้องเนาะ ลูด ลูดหยังพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพ่อใจดี สิ พาไปตามว่าลูดหยังพี่น้องนะครับ ลูดพี่น้องลูด7พี่น้อง9พี่น้อง ผู้ใดมั่นใจพ่อใจดีก็ตามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้อง แนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้อง นะครับ ผู้ใดมั่นใจ แนวทางพ่อใจดีก็ตามพี่น้อง ผู้ใดบ่มั่นใจก็ นั่ง เบิ่งพิจารณาซะก่อน เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันพี่น้องครับผม นี่แหละครับแนวทาง มันมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่และก็3โต4โตให้พี่น้องคือเก่าพี่น้องนะครับ พ่อใจดีจัดให้คือเก่าพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งมา ชมมาพิจารณากัน เนาะ พี่น้องจับคู่ มี7หยังพี่น้อง นะครับเนาะ7อะไรพี่น้องมาเบิ่งกัน เนาะ71พี่น้อง72พี่น้อง73พี่น้อง พี่น้องมากระจัดขัดกระพานเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันเด้อเนี่ยมันคือแนวทาง ดีๆมาฝากพี่ตอนน้อง พี่น้อง นะครับ แนวทางดีๆพี่น้อง นะครับ มาจับคู่อีก หลักหนึ่งพี่น้อง หลักเก้าพี่น้องนะครับหลักเก้าเนาะ อ่ะตามกันพี่น้อง91พี่น้อง92พี่น้อง 93พี่น้อง นี่คือแนวทางหลักๆของ พ่อใจดีพี่น้องเนาะ นี่ครับแนวทางหลักๆพี่น้อง นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันได้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับมาเบิ่งตัวกันพี่น้อง พ่อใจดีสิเอาตัวกันมาให้อยู่ ตัวกันพี่น้องตัวกันของ สองตัวพี่น้อง เนาะตัวกันพี่น้อง กัน นี่กันเด้อพี่น้องเด้อกันมีตัวใดแน่ ตัวกัน7 76พี่น้อง79 96 99พี่น้อง อ้าวคันเขาสิเป็นหาหาอีกก็จำเป็นล่ะพี่น้อง ถ้าเขายังสิเป็นหาหาให้เฮาอยู่อีกอะบ่เป็นหยัง เนาะ นะครับ นี่ครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งเลข4ตัวกันพี่น้องนะครับเนาะเลข4ตัวกัน1 2 9 3พี่น้อง นะครับเนาะ นี่4ตัวพี่น้อง นะครับ4ตัวเนาะ4ตัวที่สีเป็นตัวทำเงินให้พี่ให้น้อง นะครับ แล้วก็สิมาเบิ่งตัวกันอีกพี่น้องตัวกัน4ตัวเนาะ ตัวกัน4ตัวมีหยังพี่น้อง1 2 7 3พี่น้อง นี่คือตัวกัน4ตัวพี่น้อง ตัวกัน4ตัวที่อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ ตัวกัน4ตัวที่อันตรายพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับตัวกัน4ตัวที่อันตรายพี่น้อง นี่ในบริเวณนี้พี่น้องนะครับเนาะ สามตัวพี่น้องสามตัวมีหยังพี่น้องสามตัวกระจัดไป2 9 3พี่น้อง2 7 3พี่น้อง นะครับนะ พี่น้องมักกะจัดคัดกะพานบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง แนวทาง มีเข่า มีหลุดครับผม พี่น้องมักกะจัดคัดกะพานพี่น้องบ่ว่ากัน นะครับเนาะ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัด ขัดพี่น้องกะผ่าน แนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่าสำนักใด พี่น้องบ่มีผู้ใดทราบได้บ่มีผู้ใดรู้ได้ว่า แนวทาง สิมาจริง มาแท้แน่นอน นะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นการที่ว่าเฮา ร่ำเรียนมา ศึกษามา เอามาคำนวณพี่น้องเอามาคำนวณ สูตร หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักแสนหลักหมื่นหลักพันพี่น้อง เอามาบวกลบคูณหารใส่กันตัวใดแข็งแรงตัวนั้นก็เป็นตัวเด่น ตัวใดอ่อนแอ เฮาก็บ่เอาเขามาเพราะว่ากำลังเขามันบ่หลายพี่น้องเฮาเอาเลขกำลังหลาย มาเป็นที่ตั้งมาเป็นตัวเด่นนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องก็คงสิทราบได้ คงสิทราบดีเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้อง แนวทางพ่อใจดีครับผม แนวทางพ่อใจดีพี่น้องให้พี่น้องพินิจพิจารณาเบิ่งพี่น้อง แนวทางพ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็ห้วย ถ้าเขาบ่เอา ตั้งหน้าไปเอาคันเอาทั้งหน้าไปไว้ทั้งหลังก็เป๊ะเลยล่ะครับผม นะครับ1457นะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube พ่อใจดี Channel ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่22นะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาเด้อลาว พัฒนา ลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาพ่อใจดี ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้ เอาไว้เป็นแนวทางพี่น้อง เอาไว้เป็นหลักฐานพยานงวดต่อไป ว่าแนวทางพ่อใจดีสิผ่านบ่ผ่านพี่น้อง งวดนี้รับประกัน 100% พี่น้องผ่านแน่นอนพี่น้อง เจ้าสิเฮ็ดจังได๋ก็สร้างเจ้าสิตีลังกามากก็บ่เหลือ เจ้าเฮ็ดจังได๋มาเจ้ากระโดดนะ พี่น้องเฮ็ดได้มากระโดดนะ นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ เอาไว้เป็นหลักฐานพยานงวดต่อไปพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ รูด 7 กับ 9 พี่น้อง จับคู่ 71 72 79 พี่น้อง 91 92 93 ครับ ตัวกันครับผม 76 79 96 99 พี่น้อง เลข4ตัววินพี่น้อง 1293 1273 พี่น้อง เลข3ตัวเด็ดเด็ดเม็ดเดียว 293 พี่น้อง 273 พี่น้องนะครับเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนี้ครับผม คลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ